สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่ม 4/4 จะมานำเสนอผลงาน ในหัวข้อลักษณะครูไทยในศตวรรษที่ 21 ค่ะ เรามาดูกันว่าครูไทยในศตวรรษที่ 21 มีลักษณะกันอย่างไรกันนะจ๊ะ ลักษณะครูไทยในศตวรรษที่ 21
1. ต้องมีทักษะในการตั้งคำถาม 2. ทักษะที่สอนให้เด็กหาความรู้ได้ด้วยตนเองและด้วยการลงมือปฏิบัติ 3. ทักษะในการคัดเลือกความรู้ตามสภาพแวดล้อมจริง
4. ทักษะในการสร้างความรู้ ใช้เกณฑ์การทดสอบ และตรวจสอบความถูกต้อง 5. ทักษะให้ศิษย์คิดเป็นหรือตกผลึกทางความคิด 6. ทักษะในการประยุกต์ใช้ 7. ทักษะในการประเมินผล กลุ่ม 4/4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย